สำหรับผู้ที่ต้องการสั่งซื้อวิดีโอสอนเขียนโปรแกรมบนมือถือ Android หรือ iPhone เวอร์ชันเต็ม ที่มีเนื้อหาครบถ้วนสมบูรณ์ เรียนรู้ได้ด้วยตัวเอง สามารถสั่งซื้อได้แล้วค่ะ ที่ www.codemobiles.com/video หรือโทรติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ 0813599468
ครับ คราวนี้เราจะมาดูกันเรื่องเกี่ยวกับฟีเจอร์ในการ debug นะครับ อย่างแรกก่อนนะครับ ก็นี่คือโปรเจกต์นะครับ เดี๋ยวแน่นอนเราเวลาทำเนี่ยเราก็จะมีโปรเจกต์มีเวิร์กช็อปต่างๆ นี่เขาเรียกว่าคลาสที่ชื่อว่า App Delegate นะครับ คลาสนี้เนี่ยจะเป็นคลาสที่ กำหนดเขาเรียกว่าวัฏจักร หรือทำการดัก อีเวนต์เหตุการณ์ต่างๆของแอปนะครับ ของแอป1แอป เช่นแอปเราถูกเปิดขึ้นมานะครับ ซึ่งเราจะใช้ประโยชน์ คลาสนี้เนี่ยนะครับจาก method ที่ชื่อว่า did finish launching with option ซึ่งส่วนมากแล้วในการทำเวิร์กช็อปผมจะเขียนโค้ดไว้ที่บริเวณนี้นะครับ เพื่อให้ make sure ว่าโค้ดเราจะถูกรันนะครับ ถึงแม้เราจะไม่ได้ใช้ฟีเจอร์ที่เกี่ยวกับ Windows อะไรในตอนนี้นะครับแต่นี้ตอนนี้ทุกคนรู้นะครับว่า เดี๋ยวเราจะเขียน source code ในนี้ คราวนี้แน่นอนเรารู้แล้วว่าเดี๋ยวมันจะต้องทำการ run นะครับ แล้วก็ เรียกคำสั่งแต่ละตัวเนี่ยผ่านฟังก์ชันนี้แน่นอน ผมจะสอนวิธีการใช้ debug นะครับ debug คืออะไร debug ก็คือว่าเราสามารถที่จะทำการ break point นะครับ break point คืออะไร ผมเอาเมาส์ไปจิ้มที่บริเวณนี้นะครับ มันจะเห็นว่าจิ้มมันจะสลับไปสลับมา ตัวเส้นอย่างเงี้ยนะครับ ที่เป็นลูกศรเนี่ยเขาเรียกว่าตัว break point ถ้าเกิดเป็นเส้นทึบหมายถึงว่ามัน enable อยู่ มัน active อยู่ ถ้าเกิดคุณรันเดี๋ยวมันจะหยุดที่บริเวณบรรทัดนี้ให้ แต่ถ้าเกิดเป็นเส้นอย่างนี้คือเป็นการ inactive มันนะครับ ซึ่งแน่นอนอาจจะมีหลาย break point break point อันนี้ active break point อันนี้ไม่ active นะครับ ปัญหาคือบางคนบอกเฮ้ยผมไม่ต้องการจะให้มันมี break point นะครับคุณสามารถเอามันออกได้ในการลากครับ กดตรงนี้แล้วลาก จะเห็นว่ามันเป็นเหมือนกองขยะ ปล่อย ลบทิ้งได้เห็นไหมครับ ลาก นะครับ หรือบางคนบอกโอ้ฉันมี break point เต็มโปรเจกต์เลย ฉันจำไม่ได้มันอยู่ตรงไหนบ้าง ฉันต้องการ เอามันออกทั้งหมดเลย ให้ไปที่เมนูด้านบนนะครับ หาเมนูที่ชื่อว่า Project นะฮะเป็น debug นะครับใช้ผิด พอทีครับจำผิดอยู่ตรงนี้ครับ มันอยู่ที่ break point อยู่ที่ตรงบริเวณนี้ เห็นไหมครับ นี่คือจะโชว์ break point ทั้งหมด คุณสามารถลบได้ด้วยการกด Command A นะครับ เลือกทั้งหมดแล้วก็ลบเลย ครับ อันนี้เราจะมาลอง break point กันดูนะครับ กด break point ก่อน ทันทีที่ผมกดปุ่ม run ตรงนี้ เดี๋ยวมันจะต้องมาวิ่ง break point ที่บรรทัดนี้ นะครับ มันจะหยุดถูกไหมฮะ แน่นอนหยุดแล้วยังไงต่อ break point ก็เหมือนให้เป็นเครื่องมือที่คุณสามารถทำการ run ที step เพื่อดูว่า ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นในแต่ละบรรทัดเนี่ยมันเป็นยังไง เช่น เราต้องการจะทำการค้นหาว่าแอปเราเนี่ยมันตายที่บรรทัดไหน เราพอจะรู้ว่าแหละมันตายที่ฟังก์ชันนี้ method นี้ แต่เราไม่รู้มันตายที่บรรทัดไหน แล้วก็ run ทีละบรรทัดทีละบรรทัด แล้วดูว่ามันตายที่บรรทัดไหน นะครับ เพื่อให้เห็นภาพนะครับ ผมจะทำการ เอาโค้ดที่มัน error กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่คือโค้ดที่มันเกิด error ถูกต้องไหมครับ ผมก็จะทำการ break point ที่บริเวณด้านบนก่อน ผมกด run อีกครั้งนึงนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ผมก็จะทำการ run ทีละ step การ run ทีละ step ให้มองที่ด้านล่างนะครับ อันนี้คือ run ทีละ step บางคนจะถามว่า short key คืออะไร ปกติผมก็ได้ใช้ short key นะครับ ก็ใช้อันนี้แล้วกันนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณต้องการ run continue คือแบบนี้นะครับ คือกดทีเดียวมันจะวิ่งไปถึง break point ตัวสุดท้าย นะครับ ถ้าทีวิ่งไป วิ่งวิ่งไปเรื่อยคือทำการ run เนี่ยทีละบรรทัดทีละบรรทัด แต่ จะไม่เบรกละ จะไม่หยุด มันจะวิ่งไปเรื่อยจนเจอ break point ตัวถัดไป แต่ถ้าเกิดไม่เจอก็คือมันก็จะวิ่งจน หมดโปรแกรมก็คือพูดง่ายๆจนสิ้นสุดการรันนะครับเอาละจะลองดูนะครับ กดตรงนี้จะเห็นว่ามันรันทีละบรรทัดถูกต้องไหมครับ กดอีกทีนะครับ ยังคงรันอยู่ ยังคงรันอยู่ถูกต้องไหมครับ ผมกดเข้าไป คราวนี้ถ้าเกิดผมกดบรรทัดนี้เนี่ย แน่นอนมันต้องตายใช่ไหมฮะดูนะฮะ มันตายละ มันขึ้นข้อความแบบนี้ขึ้นมา โอเคไหมครับ นี่ก็คือวิธีการใช้ break point นะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมจะรันให้คุณดู ในกรณีถ้าเกิดผมอยากจะให้มันรัน continue เลย ผมก็ค่อนข้างมั่นใจว่าไอ้พวกนี้มันไม่ error หรอกนะครับ ผมก็ break point ตรงนี้เลยนะครับ แล้วผมก็ใช้คำสั่งนี้ก็คือ continue กดปุ๊บ มันจะไม่รันทีละบรรทัดละ มันจะวิ่งมายัง next break point ก็คือตัวนี้นะครับ ดูนะครับ กดชุบ วิ่งมาละ กดตรงนี้ยังไม่ตาย กดตรงนี้ตาย เอาล่ะ และนี่ก็คือการใช้ break point นะครับลบทิ้ง
สำหรับคนที่มีคำถามนะครับ และอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ตอนนี้ผมเปิดกลุ่มเอาไว้นะครับ ชื่อว่า Code Mobile Developers นะครับ โอเค นี่คุณสามารถ ขอจอยเข้ามาในกลุ่ม ได้นะครับ โอเคครับ